สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีช่อง Boom Review ค่ะ
ช่องนี้นะคะรีวิวจริงซื้อจริงใช้จริงก็รีวิวแบบไม่อวยคลิปนี้นะคะรีวิวกับครีมอาบน้ำที่ใช้แล้วชอบใช้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยผิวดีขึ้นผิวเนียนขึ้นผิวแบบว่าจุดด่างดำลดลงไปเยอะมากๆนะก็เป็นของ โอเล นี่ Olay Body Science Cleansing and Nourishing Cream Body Wash
500 ml แต่จะบอกว่าขวดนี้ใช้นานถึง 3 เดือนเลยนะ อันนี้แบบว่าไม่เวอร์นะ อันนี้ที่ใช้จริงใช้แบบว่าใช้แบบบีบครีมเข้ามาแล้วก็ทาผิวทุก บริเวณโดยที่แบบไม่ได้ใช้แบบฟองช่วยอะไรเงี้ยนะ
ก่อนที่จะสั่งนางมามีปัญหากับผิวเยอะมากทั้งผิวแห้งผิวแตกแล้วก็รอยสิวข้างหลังแล้วก็หลังมันลอกเป็นขุยจนบอกว่าเออวะก็ลองเห็นโปรของโอเลนอันนี้สั่งซื้อจากคนวี่นะคะก็ไม่เคยใช้ก็เลยลองสั่งซื้อใช้ดูแต่ของเขาก็เหมือนจะมี3รูปแบบมีไฮยาลูรอนมีแบบว่า brightening แล้วก็อะไรอีกอย่างก็จำไม่ได้แล้วก็เลยคิดว่าไฮยาลูรอนช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวช่วงนั้นเราก็มีปัญหาของผิวแห้งผิวลอกผิวแบบว่าโอ๊ยยับเยินมากค่ะทุกคนโอ้นี่บูมซื้อใช้เข้าสู่ ขวดที่2แล้วนะอันนี้หมดแล้วนะอันนี้ขวดที่2เดี๋ยวบูมมาให้ดูเนื้อครีมเขาเป็นเนื้อครีมเป็น body cream เหมือนเป็นครีมเลยค่ะเป็น bath cream เป็นครีมแบบนี้เลยเหมือนครีมแบบทาหน้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็ผสมน้ำเล็กน้อยแล้วก็ทาผิวรู้สึกว่าผิวเราเนี่ยมีความแบบชุ่มชื่นมากเพราะว่าดีนะผิวเราดีขึ้นผิวเราเนียนขึ้นแล้วก็พวก รอยลอกพวกสิวที่หลังเนี่ยลดไปเยอะมากๆอันนี้คือไม่ได้อวยนะจากที่เราสังเกตใช้ประมาณ6เดือนแล้วเข้าสู่6เดือนแล้วจริงก็รู้สึกว่าเราใช้แล้วเราชอบกลิ่นของนางเนี่ยให้ความแบบว่าหอมอ่อนๆนะทุกกลิ่นหอมแบบไม่ฉุนไม่ฟุ้งอะไรอย่างเงี้ยนะที่ผิวแบบเป็นตุ่มๆๆๆอะไรอย่างเงี้ยเรียบเนียนขึ้นมากข้างหลังเราใช้แล้วเรารู้สึกว่าพวกรอยสิวอะที่มันเป็นดำๆแบบไม่หายสักทีอะมันก็ค่อยๆจางนะอันนี้ดีขึ้นจริงๆข้างหลังเนี่ยมันชอบแบบว่าลอกๆอะทุกคนมันไม่รู้เกิดจากอะไรมันลอกแบบไม่มีสาเหตุอะไรเงี้ยมันก็หายขึ้นคือหลังใช้นี่ผิวเนียนมากผิวหลังนี่เนียนมากผิวแล้วก็เนียนดูแบบสุขภาพดีมากใช้แล้วรู้สึกว่าสิวข้างหลังหายรอยด่างดำหายชอบครีมอาบน้ำที่แบบล้างออกมาแล้วเนี่ยไม่แห้งตึงแล้วก็ไม่เมือกคือนางเนี่ยถึงจะมีความชุ่มชื้นของไฮยาลูรอนแต่ล้างแล้วคือแบบ สะอาดอะไม่ได้แบบว่าล้างแล้วมันรู้สึกว่าเมือกๆเหมือนไม่ได้ล้างอะอันนี้ไม่มี feel นั้นเลยทุกคนก็ลองไปหาซื้อกันได้นะคะบูมสั่งในออนไลน์คอนวี่มานะทุกคนแต่บูมก็แอบเห็นที่ ในห้างชั้นนำทั่วไปก็มีขายในวัตสันก็มีขายนะก็ลองไปหาซื้อใช้กันนะคะใช้แล้วเห็นผลใช้แล้วดีใช้แล้วผิวดีขึ้นสุขภาพดีสิวหลังหายใครที่แบบผิวลอกผิวแห้งอันนี้คือนางเติมความชุ่มชื้นได้ดีอันนี้ confirm จ้า จบคลิปกันแล้วนะคะอย่าลืมฝากติดตามกันด้วยนะเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะในการสร้างคลิปต่อๆไปนะคะ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ